เจ็ดเรื่องที่ไม่ควรโพสต์ลงโซเชียล เพราะอาจทำให้ส่งผลเสียกับชีวิตเราได้ สมัยนี้เป็นยุคของโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นสังคมอีกรูปแบบหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่กับมัน เผลอๆก็อาจจะมากกว่าโลกความเป็นจริง ที่เรากำลังอยู่ตอนนี้เลยก็ได้ ประโยชน์ของโลกออนไลน์ก็มีมากมายทั้งความสะดวก และการได้รับข้อมูล ข่าวสารที่รวดเร็ว แต่ในบางครั้งการใช้สื่อสารโลกออนไลน์ หรือโพสต์อะไรลงไป เราจำเป็นต้องทบทวนให้ดี เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียตามมาทีหลัง รวมไปถึงเป็นการเปิดช่องให้กับผู้ที่ไม่หวังดีต่อเรา วันนี้ผมมีเจ็ดข้อ เรื่องที่ไม่ควรโพสต์ อาจส่งผลเสียกับชีวิตเราได้ เรามาฟังกันครับ หนึ่ง ข้อมูลทางการเงินและของมีค่า สอง เรื่องส่วนตัวหรือความสัมพันธ์ของคนรัก สาม ข้อมูลส่วนบุคคล สี่ การแสดงพฤติกรรมที่ผิดกฎหมาย ห้า แชร์ตำแหน่งที่อยู่ หรือเช็คอินสถานที่ หก การแสดงความคิดเห็นเชิงล้อเลียน เจ็ด เขียนระบายเรื่องแย่ๆของตัวเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ